คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงจำนวนข้อสอบ รูปแบบข้อสอบ และแนวข้อสอบ O-NET ป.6 วิชาคณิตศาสตร์ ปีการศึกษา 2564 หรือว่าที่เราจะสอบกันในวันเสาร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 อีกเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะคะทุกคน ตื่นเต้นมากๆกันเลยใช่ไหมล่ะคะ มา เดี๋ยวเรามาพูดถึงหัวข้อแรกคือหัวข้อของจำนวนข้อสอบและรูปแบบของข้อสอบไปพร้อมกันเลยนะคะ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ปีการศึกษา 2564 นี้ ที่จะสอบกันเนี่ยในรอบหลายๆปีเลยนะคะ ที่อยู่ดีปีนี้เขาก็จะเลือกสอบเพียงแค่ 15 ข้อเท่านั้นค่ะทุกคน แทบจะเป็นในรอบ 10 ปีเลยเนาะ เพราะว่าเขาออก 20 ข้อมาแทบจะโดยตลอดนะคะ แต่ลักษณะของเขาก็ยังเป็น 2 รูปแบบเหมือนเดิมนะคะ 2 รูปแบบ โดยมีแบบไหนบ้าง แบบแรกก็ยังเป็นรูปแบบเดิมค่ะ คือรูปแบบปรนัย 4 ตัวเลือก 1 คำตอบ หรือที่เราเรียกกันว่าข้อสอบช้อยนั่นเองเนาะ มีอยู่ 4 ช้อยนะคะ มีคำตอบเพียงแค่คำตอบเดียวเท่านั้น อันนี้หลายๆคนก็จะชอบข้อสอบลักษณะแบบนี้เนาะ ครูเองก็ชอบเหมือนกันใช่ไหมคะ มีตัวเลือกให้เลือกด้วยเนาะ ซึ่งแบบที่1นี้จะมี 11 ข้อ จาก 15 นะ มี 4 ตัวเลือกนี่ 11 ข้อเลยนะคะทุกคน โดยข้อละ 6.50 คะแนน รวม 71.50 คะแนน ในแบบแรกนะก็คือ 71 คะแนนเลยนะคะ และแบบที่2 เรียกว่าเป็นรูปแบบระบายตัวเลขที่เป็นคำตอบ รูปแบบนี้ก็คือรูปแบบที่ใช้มาในปีก่อนๆตลอดเนาะ ก็คือไม่มีตัวเลือกนั่นเองนะคะ มีโจทย์มาให้เราหาคำตอบเอง แต่ไม่ใช่แสดงวิธีทำนะคะ เมื่อเราได้คำตอบมาแล้วก็ให้เรานำคำตอบมาระบายตัวเลขที่เป็นคำตอบในช่องที่เขาเตรียมไว้ให้เนาะ ซึ่งข้อสอบระบายตัวเลขที่เป็นคำตอบนั้นจะมี ก็คือที่เหลือค่ะ เรามีทั้งหมด 15 ข้อ เป็นปรนัยไปและ 11 ข้อ ดังนั้นระบายคำตอบก็จะเหลือ 4 ข้อ ซึ่ง 4 ข้อนี้ตกข้อละ 7.125 คะแนนเลยนะคะ คือทำผิด 1 ข้อหายไป 7 คะแนนเลยเยอะมากๆ ข้อระบายคำตอบตัวเลขนี้ก็จะมีคะแนนอยู่ รวม 28.50 คะแนนอ๋อแล้วก็ยังไง2อันนี้ก็คือคะแนนเต็ม100คะแนนนั่นเองนะคะอันนี้ก็อ้างอิงมาจากทุกปีนะคะมีอยู่2แบบแบบปรนัยแล้วก็แบบระบายตัวเลขที่เป็นคำตอบ ที่แตกต่างจากทุกปีคือสิ่งนี้ค่ะจำนวนข้อสอบลดลงเหลือ15ข้อแต่เวลาในการทำข้อสอบก็ยังเหมือนกับปีก่อนนะคะก็คือ1ชั่วโมงหรือว่า60นาที ในส่วนของจำนวนข้อสอบและรูปแบบข้อสอบอ้างอิงจากไหนก็อ้างอิงมาจากตัวกระดาษคำตอบที่สสส.เขาแจ้งมาแล้วเนาะว่าปีนี้นี่เลยนะคะจะมีแบบปรนัยอยู่11ข้อตามนี้นะคะแล้วก็แบบที่ระบายตัวเลขที่เป็นคำตอบมีอยู่4ข้อเนาะ12 13 14 15ก็ตามนี้เลยนะคะสำหรับจำนวนและรูปแบบของข้อสอบที่จะสอบในวันเสาร์ที่จะถึงแล้วนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของแนวข้อสอบที่จะสอบกันบ้างนะคะซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด3สาระเนาะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์สาระที่1คือจำนวนและพีชคณิตนั่นเองนะคะ ซึ่งในเรื่องของจำนวนและพีชคณิตเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของการบวกการลบการคูณการหารจำนวนนับแล้วก็ทศนิยมนะคะซึ่งก็รวมถึงในเรื่องของโจทย์ปัญหาด้วยเช่นเดียวกันนะคะโจทย์ปัญหาของจำนวนนับแล้วก็ทศนิยมเนาะอาจจะเป็นในแนวของละคนก็ได้นะคะเนี่ยตรงนี้อาจจะมี1ข้อหรือว่า2ข้อได้เลยเนาะต่อมาที่ออกอยู่แล้วทุกปีเลยนะคะก็คือในเรื่องของการเปรียบเทียบและเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคะ อันนี้ออกแน่ๆ1ข้อนะคะทุกคนต่อมายังอยู่ในเรื่องของสาระที่1นะคะที่จะออกก็คือ โจทย์ปัญหาอัตราส่วนนี่ก็ออกแน่ๆ1ข้อ แล้วก็โจทย์ปัญหาร้อยละนี่ก็ออกแน่ๆ1ข้อแต่คือจะเป็นแบบ กำไรขาดทุนเปอร์เซ็นต์หรือลักษณะยังไงนี่ก็คือ มันกว้างอยู่นะคะแต่คือเราสโคปมาให้ทุกคนดูได้ประมาณนี้เนาะคือในหัวข้อของเขาที่จะออกแน่ๆนะคะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องในสาระที่1นั่นก็คือเรื่องของแบบรูปนะคะ อันนี้ก็ออกแน่ๆ1ข้อซึ่งในสาระที่1เนี่ยจำนวนข้อที่จะออกทั้งหมดเนาะจะประกอบไปด้วย4ตัวเลือกเนี่ยหรือว่าข้อสอบช้อยนะคะอยู่5ข้อและระบายคำตอบระบายตัวเลขเนี่ยมีอยู่2ข้อนะคะสำหรับสาระที่1จะออกทั้งหมด7ข้อเลยเนาะที่คุณครูคิดไว้นะคะก็คือจะเป็นโจทย์ที่เป็นตัวเลขเนี่ย1ข้อนะคะที่ไม่ใช่โจทย์ปัญหานะแล้วก็ยังอยู่ในเรื่องของการบวกการลบการคูณการหารเนี่ยแต่คิดว่าอีกข้อหนึ่งจะเป็นทศนิยมแล้วก็จะเป็นโจทย์ปัญหาด้วยเรียงลำดับมีแน่1ข้ออัตราส่วนที่เป็นโจทย์ปัญหาร้อยละที่เป็นโจทย์ปัญหาแล้วก็ตบท้ายด้วยแบบรูป คิดว่าจะออกแนวนี้ มาต่อกันที่สาระที่2นะคะ จะอยู่ในเรื่องของการวัดและเรขาคณิต ซึ่งลักษณะของข้อสอบที่จะออกเกี่ยวกับสาระที่2นะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องนี้แนะนำว่าทุกคนควรที่จะทำให้ได้นะคะ เพราะถือว่าง่ายที่สุดเลย และใช้ความรู้ป.4 ก็คือในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลานั่นเองนะคะ ออกแน่ๆ1ข้อทุกคน ปีที่แล้วก็ออกเนาะ อันนี้เนื้อหาป.4 นะ ต่อมาขยับมาเนื้อหาป.5 ก็เป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวที่มีการเปลี่ยนหน่วยในรูปทศนิยม มีทั้งความยาวแล้วก็ขอเขียนเป็นแบบนี้แล้วกันนะคะ อาจจะเป็นทั้งความยาวแล้วก็น้ำหนักนะ ปีที่แล้วเนี่ยออกทั้งน้ำหนัก แล้วก็ออกทั้งความยาวเลยเนาะ มีการเปลี่ยนหน่วยด้วยและก็เขียนในรูปทศนิยมอีก หัวข้อนี้ออก2ข้อเลยนะคะสำหรับปีที่แล้ว และในเรื่องต่อมาก็เป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตร ปีที่แล้วก็มี1ข้อทุกคน และก็ยังอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหา คือลักษณะข้อสอบแนว O-NET นี่คือออกโจทย์ปัญหาเกินครึ่งอยู่แล้วทุกคน แทบจะ 80% เลยนะคะ ก็แน่นอนก็มีโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปและพื้นที่ ซึ่งตรงนี้ก็จะขอพูดถึงเกี่ยวกับของรูปหลายเหลี่ยมและวงกลมไปเลยนะคะ ปีที่แล้วก็ออกหลายเหลี่ยมตรงเนี้ยเขาออกเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเนาะ แล้วก็วงกลมก็ออกมาเช่นเดียวกันนะคะ และหัวข้อสุดท้ายในสาระที่2เนาะเป็นเนื้อหาป.5 ทุกคนชอบมองข้ามเรื่องนี้ คือไม่ใช่การคำนวณค่ะ แต่เป็นการทราบถึงชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยม เช่น รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นยังไง ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน ด้านตรงข้ามขนานกัน มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก สี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยมด้านขนาน สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย สี่เหลี่ยมรูปเป้า พยายามจำลักษณะของเขาให้ได้เนาะ คือออกแน่ๆ1ข้อในข้อนี้ และปีที่แล้วก็ออกเหมือนกันนะ และสรุปสาระที่2เนี่ยจะมีทั้งหมด6ข้อเนาะ น้อยกว่าสาระที่1มาข้อ1นะคะ มี4ตัวเลือกอยู่5ข้อ และระบายคำตอบอยู่1ข้อนะคะ สำหรับสาระที่2ก็มีทั้งหมด6ข้อนั่นเองนะคะ ต่อมาสาระที่3สาระสุดท้ายนะคะ เรื่องสถิติและความน่าจะเป็น สาระนี้ถือว่าออกน้อยสุดเนาะ มีเพียง2ข้อเท่านั้นนะคะ เรื่องแรกเนี่ยจะเป็นเนื้อหาป.5 นั่นก็คือเรื่องการอ่านกราฟเส้น ถือว่าไม่ยากนะคะ กราฟเส้นถ้าเทียบกับแผนภูมิวงกลมเนาะ กราฟเส้นเนี่ยจะออกเป็น4ตัวเลือก ก็คือเป็นข้อสอบช้อยนะคะ1ข้อ แล้วก็ถ้าเป็นเนื้อหาป.6 ในเรื่องของสถิติเราจะเรียนในเรื่องของแผนภูมิรูปวงกลม ก็จะออกเป็นระบายคำตอบ1ข้อ ซึ่งปีที่แล้วก็ตามนี้เลยนะคะ กราฟเส้นออกเป็นข้อสอบช้อย1ข้อ แผนภูมิวงกลมก็ออกเป็นระบายคำตอบ1ข้อ ก็ทั้งหมดตามนี้เลยนะคะทุกคน ข้อสอบสาระที่1 7ข้อ สาระที่2มีอยู่6ข้อเป็น13ข้อ และสาระที่3อีก2ข้อรวมเป็น15ข้อ 100 คะแนนเต็มนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนเนาะ ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปทีนะคะ หากใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามหรือว่าทักมาทางแฟนเพจได้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบที่จะถึงนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ